เจ้าแสดงความสามารถออกให้แม่นกเบิ่ง
นี่หยังเฮ็ดหยัง
เล่นละคร
เล่นละคร
ให้นายมอดเป็นผู้พากย์
โอ้ยถนัดมากเลย
เป็นขึ้นหนังนี่แม่
แบบไหน
โอ้อันนี้ตัวละคร
เออ
ให้เป็นพระเอก
เป็นพระเอก
อุ้ยเอาเลยพ่อเป็นโอกาสของเจ้า
คือแล้วเป็นพระเอกคือแล้ว
แมน
ไป
เรียงลิงเก่งกอง
จั
นั่น ยังอื่นบ่ได้ติดปอมึง
ว่าบ่ยิ่งเก่งกองก็ได้
เรื่องไหน
ไส้อิ๋วตอนจบ
นั่น บ่มีเรื่องดีจังแนว
ยายแหลม
พี่น้องเขาเบิ่งหนังเด้อครับเขาเบิ่งละครนะ
ยายแหลมเป็นพระเอก นายมอดเป็นผู้พากย์ เออจื้นจื้นจื้นตัวเป็นสัญลักษณ์ของบริษัทหนัง
เออหนังใหม่ๆมันต้องมีสัญลักษณ์
เออออกมาจอเต็มจอเลย
ที่แรกน้อยๆนี่
เออน้อยๆจะลอยมาเอาผู้รับกระตื้นจะได้เบิ่งหนัง
สหมงคลฟิล์ม ภูมิใจเสนอ
ไม่หยังเลยอ่ะ
รูปไปโพ่นั่นเอง
โอ้ไปพ่อปิวมา เอาไม่
ฟังแต่เสียงดนตรีรถ
สหมงคลฟิล์ม ภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ตำนานรักดอกว่านขี้
จะเล่นเรื่องนี้ได้ปะ คันสิเล่นตัดออกซะบริษัท ตัดออกซะเครื่องหมายมันบ่ต้องมีดอก
เจ้าบ่เอา
บ่ยันไปพ่อไปตกใส่ขี้
อาจารย์จะเอาท็อปของท็อปไล่มาใส่
เอาท็อปไล่ใส่ก็ได้
ได้ล่ะพระเอกไป
เนาะบ่โลดเจ้าบ่ต้องห่วง
เสียงอีสานภาพยนตร์ ภูมิใจเสนอ เรื่องราวของความรักของชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ให้เสียงภาษาไทยโดยมอดมืดมิด เขาเป็นพระเอกที่ได้รับเลือกมาให้เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะ เขาเดิน มาตาม ร่มไม้ชายป่า
พี่น้องเบิ่งเด้อยายแหลมสิไปไต่ครับแก
เขาเดินมาถึงหน้าเวทีเขาเหลียวซ้าย มองขวา มองไปข้างหน้า แล้วเขาก็โปรยยิ้ม เขายิ้มอยู่อย่างนี้3 ชั่วโมงเต็ม
ให้พ่อมึงไปยิ้มรถ3 ชั่วโมงเต็มอ่ะ เหงื่อแข็งตายก็มอง
เจ้าว่าเข้าใจตียายแหลม
แม่นยัง
ตอนหนังขาดไฟใหม่จอวืบ
โอ้มันดังชะแย่ง
เออตัวยั่งจะมันยั่งให้ยัง
อ๋อเหรอ
เอาไหม
เอา
หลังจากที่เขายืนยิ้มอยู่นั้น ไม่มีความมั่นใจในความหล่อเขาจึงเสริมแต่ด้วยการทาแป้ง เขาเทแป้งลงบนฝ่ามือแล้วลูบไปที่ใบหน้า แล้วก็เก็บแป้งไว้ หลังจากนั้นหัวเราะขึ้นด้วยความพอใจ
กูบ้า
ว่าจังไหนกูสำแดงซื่อ
หันหน้าไปต้องพูด
สมัยก่อนนั้นเขาเป็นโจร เขาฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้าใครขวางเขาฆ่าตื่นเช้ามาฆ่าเป็ด บ่ายมาฆ่าเสือ ค่ำมาเขาฆ่าของ
แม่นหยังละของ
บทไหนก็บ่คือบทขาของคือกูมู
ถนัดมากเลยขาของ
ว่ามันดิ้งหยงง่าไหม
หลังจากที่รอคนรักของเขาอยู่นั้นไม่นานนักคนรักของเขาก็มา ตามที่นัดหมาย เป็นสาวแสนสวย ทันใดที่พระเอกเห็นผวาเข้าหานางเอกด้วยความคิดถึง
โอ้ยผู้ภาคเดี๋ยวผู้ภาคอย่าเอาพระเอกผู้นี้เถอะ
เอามันเป็นหยัง
มันเป็นหนังแล้วเนี่ย
มันเป็นหยังล่ะ
มันสารคดีสารแล้วเนี่ย สิให้เล่นด้วยสิ
เล่น
เล่นเล่นพระเจ้าให้เล่นเล่นยังก็เล่น
แสดงก็แสดงเพื่อโอกาสของเจ้า
หลังจากที่พระเอกพบนางเอกผวาเข้าหาแล้วก็กอด แล้วเขาก็จะจูบ แต่แล้วนางเอกก็ต่อสู้สุดฤทธิ์ขัดขืน ปกป้อง
โอ้ย
เอา
นางเอก
ปกป้องยังไงเป็นนัก
โอ้ยเขาภาคต่อสู้ขัดขืนปกป้อง
เอาใครคือว่าปกป้องสัน
สิมึงก็จะรับประทานลงอยู่ดี
จ้าแต่ยายแอวก็ยายหนายังเอาเนาะ
มันมาใครก็บ่มีมันมา
เอาละ
ไอ้ยจะไหนก็
ไอ้ตบ
โอ้ยแต่เลย
ตบตบหัว ตบเข้าไปตบเข้าไป
ไป เข้าไป
โอ้ยเล่นบอกโจก
โอ้ยคือพอ
โอ้ยกูไปท้าดอกแบบ
ไม่ได้ค่ะ
โตเล่นพระเอกก็คือกูไปเล่นนางเอกก็คือเล่นพระเอกซะ
โอ้ยเล่นพระเอกโอ้ยโอ้ยไปในของเจียงนุ่มอยู่
ไม่ยัง
ถุงเท้า
เอาถุงเท้าให้นุ่ม
เออ
เอาปล่อยไฟเป็นพระเอกไป
ไอ้ตบจะได้ไปโจกดากเขา
แล้วพระเอกเขาก็เดินมา เรื่อย
พระเอกเสียเสร็จ
ไม่นานนักนางเอกเขาก็มา
นางเอกก็มาตาม มันมาจากหลุม
ทั้งสองคนรักกันมาก
ได้อีกแม่กูหายปวด กูหายลืมบ้านลืมเมืองปวด
ไอ้ว่าตำนานรักโบราณชีเนาะ
หลังจากที่พระเอกพบนางเอกเขาทักทายด้วยการส่งจูบ
ส่งจูบ
สาว
ค่ะ
มาตั้งแต่ เมื่อไหร่น้อง
มันก็มาห้อง
น้องสาว หันมานี่สิ โอ้ย
อาจารย์
เล่นแห้งแท้
เล่นแห้งแม่มันยังมาโดดเอาเองนี่ฮะมึง อีพ่อย่องหลวง
โอ้ยนางเอกไม่ปิดแต่ปิ้งแซ่บ
ปิ้งบ่ใหม่ดอกรุ่นนี่
โอ้ยบรรยากาศดีๆเนาะ ผู้สาว
ค่ะ
มันแรงว่างบ่ ไอ้ขอพ่อหนาจักหน่อย
เจ้าสิเนม เนมว่าน้องเฮ็ดหยัง นั่งเป็นตาสัง หรือว่าเป็นตาหา
มันบอกเป็นตา มันเป็นตาขี้เดียจ
เลี้ยง
อีป่ามึงทำไมมึงลงตัวเองครับเนาะ
เอาจังสิยายแหลม
ฮะ
มานี่เขาเคยเล่นพระเอกนางเอกใส่กัน แสดงให้เด็กน้องมูนี่เบิงเฮ็ดให้มันสมจริงสมจังฮอดบัดกอดเจ้าก็ต้องกอดข่อยเด้
เขาเล่นประกบกันนะครับเบิ้ง
เออบัดจูบกระจูบ
จูบ
เออ เฮ็ดให้คือเด้อ
มันแม่นบ่ล่ะ เขาก็เก่งใจเพราะยายหลอดแท้
เจ้าบ่ต้องเกรงใจดอกย้ำแสดงหน้าเวทีมันบ่ถือว่าซาดอก
ว่า
แต่ว่าที่ก็สิกล้าเห็นบ่ทอนละ
โอ้ยแน่นอนแล้วนอนไปล่ะ
การแสดง
ยังดอกแล้วอนุโลมอยู่
เราตองอยู่ม่านล่ะตอนนี้แต่ว่า มันบ่เป็นหยังหมู่นี่เราอนุโลมเราอนุญาต
เอาโอเซ่โอเซ่
บางนึงก็เห็นเราฝนมีดชุบ
สากนี่จีบกันอยู่หมองเทวรูปเด้อ
ใส่เทวรูป
นี่เด้
บางนึงบ่ดื้อดื้อแต่ได้บางนึง มันเลยเตะปากเทวรูป
มันบ่เป็นเทวรูป
นี่หยัง
จีกันข้างม้อยขอน
เอาใกล้ใกล้ไป
เอาพัก
วัดเจ้าเลยเนี่ยมันคือเด้อ
โอ้ยเมื่อเท่านั้นเลี้ยงเลี้ยง
แล้วพระเอกเดินมาเดินเข้าไปหานางเอก เขาเดินไปเรื่อยๆ พอไปถึงนางเอกเขาโอบกอด แล้วเขาก็จะจูบ แต่แล้วนางเอกเปลี่ยนใจตบเข้าไปที่ใบหน้าอย่างแรง
แม่งนี่โลนบุญรด
ปาดมะพร้าวหลุดกวน
ตบแห้งแต่ว่า
ไอ้แหลม
เว้ย
ไอ้แหลม
โอ้ยไม่ตกตบเราแห้ง
แห้งจังไดกูรอโอกาสนี้มาโดนแล้ว
เอาก็มันน่ะ โอ้มาได้แค่มันหนังผีบอกอะไรอ่ะ
หวน
หัวจะได้ไปแต่สร้างกันนั่น
หนังผี
นั่นผีกันบอก
ตายแล้ว
ตายแล้วก็จะเป็นผีนี่แหละเนาะ
บุ๊บบุ๊บบุ๊บ
เป็นยาก
บรรยากาศวังเวงขนาดเลย
เดือน
แม่พี่น้อง
ไปไหนพี่น้อง
ได้แล้ว
โอ้ย
ตายจะลุกจะบาด
เพชรอะไรล่ะเพชรอะไรล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ใบหน้ากูมี เดี๋ยวใบหน้ากูมีนี่ก็อันนี้ละอันนี้ละ
หังก็แดงกันน่ะ
ไม่ยอมไม่แดงไปกัน
ต้องลุกนี่
ไฟก็หวานไฟบานเนี่ย
พี่ปอบถึงมดแดงแล้ววัน
เอ้าพากันแม่ซี่มาสึกเร็วแถวบ้าน
เอาไปยังย่องตัวนี้แหละ
พอจะยกก็ไม่แน่หา
โอ้
เอาขึ้นมาแบบนี้
ไม่เอา
เอามันแดงมาใส่กูเป็นบ้า
เจ้าเราเป็นบ้าออกมาจะออกมาเนี่ยนี่เฮ็ดให้คนตกใจตัวนี้
กูหาวิธีออกจนค่อยแห้งวะล่ะ ทาแป้งจนว่าสองเทียสามเทีย นั่นก็เล่นแม่มันอุบาทอุพันโล
ไปยัง
ยังไหนสีกูออกเว้ย
ออกมาก็ออกมาในคาบแบบนี้ให้ก็ตกใจตัว
โย่ เอาต้องสิโต๊ะแต่กูอยากออกไหม
บ้านเมืองพนยังซายอยู่บ้านพระอุ้มหมาเมซี่อุ้มแมว
แม่
ทางนี้ซาอยู่บ่ฮือฝ่าย
ซาอยู่ที่พี่น้องเมืองพ้นเอ้า เอ้ยอยู่ที่เท่าอุดรยังซาค่ะเก่า
ซายังอีก
นี่ปอบสองตัวมันแห้งหายกว่าเก่าเด้อ
เป็นหยังล่ะ
เพราะว่าปอบสองตัวนี่มันเป็นตาแดง
ตัวนึงมาอีกแล้วเห็นไหม มาอีกแล้วตัวนึง
ตัวไหนนี่
เอาออกมาแล้วแม่เนาะโอ้สู้กับลูกกับหลานตัวที่ไปใส่อยู่นี่
ก็มานี่ละ
ก็หูจักอยู่แล้วมานี่
เห็นหลานเรากูกันที่เบ้า เห็นไหมพี่น้อง
เห็นไหมยกไปสิ
ผู้งามหมอ ออกมาแล้วพี่น้องเห็นแล้วติดเข้าไปสักหน่อย
ใส่เสื้อสีดำงั้นก็จะมาลูก
นี่ มาเด้อวันนี้ไม่กินตับกินปอ
ใส่เสื้อสีดำงามงาม ใส่เสื้อสีดำงามเป็นตาฮักเจ้าเท่าเป็นตานับถือ ธรรมดาสีแดงนี่ประจำวันอาทิตย์ สีดำนี่ประจำวันไหน
วัดเผาแม่มึงนั่น
บอกว่าเนี่ยซ้อซอ
สอหาสีแดงอีหยังบักฝ่ายมันก็ยังใส่คือกันอยู่
แม่น
บักอีแหลมมันก็ยังใส่ยำยางอยู่นั่นนี่
เอาไปไว้ถูกตัว
นั่นไงนี่ยืนไหล น้ำว่าอาบ
ไผน้ำว่า
นี่อีปอบนี่
อันเดียว พอดีเราออกมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
มันไม่หยัง
เพิ่นมาถ่ายทำการแสดงสดเพิ่นอยากให้เฮานี่เล่นเกมให้พี่น้องเบิ้ง
อันนี้ไป
เฮ้ยมึงอย่าสุกกูแห้งอะไรกูตกใจ
กูใจให้กูถามมึงนะ
ถามโลด
มึงว่ากูเป็นหนี้มึงกูสิใส่มึงว่าเอ้า
ว่ามึงบ่ใส่
มึงคือหูจัก
มึงน่ะยืมเงินคนมึงบ่เคยใส่ดอกอีอันนี้
อันนั้นมันเป็นนิสัยของกู
กูฮู้จักอยู่อี18มงกุฎ
มาแม่กู19มงกุฎ
ม่วนวีซีดีนะนะยืมไปงานเงี้ยดีกับบ่ส่งคืนจักเถื่อ
อันนั้นมันเป็นนิสัยของกู
มึงอื่นมึงก็จะได้กินขี้
อันนั้นมันเป็นนิสัยของกู มันมาแม่นอันนั้นมันเป็นนิสัยของแม่มึง
โอ้ยอียง
นี่มันอีปาก
เอาปากมึงมานี่
มึงเที่ยวไปหยัง
กูสิพาหมาออกจากปาก
มึงว่ากูปากหมาเถอะ
แรกก็จะทิ้ง
เสียหมาหมดเลย
โอ้ยเอาจังสิเอาจังสิ
เอาจังไหน
แม่เสียความเป็นธรรม
ค่ะ
ถามขอสุดท้ายบ่นี่
เอาถามเบิ่ง
คันผู้ใดชนะตอบถือ ขึ้นค่าโตให้พ่อ รับเฉพาะคนหูใจเด้อนี่เด้อ
เอาถาม
ผู้โพด
อยู่น้ำกันจนเฒ่าซ่ากันมาปานนี่หมู่เจ้าว่าข่อยย่านหยัง
คอยว่าเจ้าย่านปิง
มาแม่ ญาติพ่อใหญ่หลอดนี่
พ่อแม่ ย่านแมงบง
มั่นใจเนาะ
เออมั่นใจ เพราะไปน้ำกันได้เห็นเก็บผักขี้เหล็กย่านแมงบงอยู่น่ะ
บ่แม่น
อ๋อบ่แม่นแม่
ว่าท่านได้ถือ
แม่งหยังสัตว์
แม่ย่านอีหยังสัน
ย่านสูเบิกเงิน
โอ้ยก็
มันจะแม่นแล้วขับมาหุ่มมาเขาในรถตู้มิตซีรี ญาติตะลุกน้องเบิกเงินมือไหนกับมือนั่นไผก็อยากเบิก เว้นวันเว้นวันแต่ละมือนี่แล่นเขาในรถตู้ทั้งผัวทั้งเมีย
อันนี้เล่นได้นี่อันนี้เล่นได้นี่เล่นเกมได้นี่เล่น
อันนี้ก็เกมไม่ดีไว้
แม่นพี่แม่น
ตีโทคือสิว่าเจ้าของคักเนาะพ่อใหญ่ยง
คักกันแล้วมันแม่นดีเว้ย
เอ้
นี่มันถือทางไง
ฟังซะก่อนหยุดเดี๋ยวนี้
ว้ายมันแม่นอีหลีไว้
คันว่าข่อยเห็นแก่โตแม่นบ่
แม่น
หมู่บ่ได้อีหยังเลยนี่ข่อยซื้อรถให้เจ้าเป็นคัน
เอ้า เจ้าได้เปรียบผู้ติพ่อยง
ซื้อกระช่างเถอะอยู่แต่มือที่แรกคุณ
ว้าย คือว่าจังซั่น
พี่ยง เพิ่นซื้อรถเก่าให้เจ้าติ
เอาหน่อยไหมนี่ละ
รถใหม่ๆน่ะ เจ้าบ่เติมน้ำมันติ
เต็มถัง
เครื่องมันบ่ติดติ
ติด
เอ้าเจ้าคือได้อยู่
ขับบ่เป็น ยืมค่ะดอกละสันร้อยละ10ร้อยละ10ต่อเดือนกูก็ตายแล้วตัว ขนาดดาวมา80,000โอ้ย
เป็นให้ก็นั่นสิพ่อ
เป็นให้แล้วขี่ที่ไว้ล่ะ
ขี่ที่
มันเห็นแก่โตขึ้นอย่างนี้เขาเล่นผีลงผีตายเลยมึงด้วยบัดนี้มีมาทัดปัญหากูย่างสูเบิกเนี่ย
กี่ทีจังได้เขาของกำนันเพิ่นยังเลี้ยงยังเกลืออยู่นี่
เรียกกระช่างชนอันพบอันนั้นล่ะ มงกูไปซื้อกินคือเก่าหั่นล่ะ
ฟังฟังฟังคอยตัดสินคอยเป็นผู้ฟังนี่เนี่ยมาดนล่ะ
ตัดสินหยังเจ้ากี่พ่อเพิ่นจะกี่เพิ่นขี่ที่
เออคอยเข้าใจ
เพิ่นเห็นแก่ตัว
มันบ่แม่นขี่ที่ขี่เหนียว นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนโคตรงก
เนี่ย
งก
เออ
งกคือชื่อแม่นวะ
คืออยู่
ขนาดว่าท่านเป็นกระจุงออกมาอุ้มออกมาว่าตีจ้างกว่างกงกมันโคตรเลย
คนนี้พวกกระดอกกระเดียพี่น้องเลย จ้า ตัวหัวเพิ่นคือเอาติดหลอด ตึงเกี้ยวตึงเข็มตึงคอด สุดยอดสุดโหดโคตร
พวกคอยเล่นดีปานใดบ่เคยเห็นใจตลก
ค่าตัวมีแต่16ค่าตัวมีแต่16สั่งแม่ยายนกแค่นอสั่งแม่ยายนกแค่นอ งกงกงกยายนกละมางกแค่นอ พอพอพอนินทาหัวหน้าซื้อนก
แต่งตัวปานแม่พญาตีนกาปานห้อยตีนไก่ ห้องเพลงแป๊บเดียวก็ไป เปิดแอร์นอนในรถตู้
การแสดงอยู่บนเวที หน้าที่ของสุม
สู้ บาดเพิ่นละนอนกดสู้สู้ บาดเพิ่นละนอนกดสู้สู้นอนในรถตู้กับผัว นอนในรถตู้กับผัว งกงกงกยายนกละมางกแค่นอ คอคอคอนิทาหัวหน้าซื้อนก
ติดหลอดบ่เคยเฮ็ดหยังยังมือกัดหลังห้องยา
บ้านเลขที่5 5 5
หน้าที่เรามีชำนาญ
ค่าจ้างเราเป็นแสนๆจ่ายลูกน้องไม่กี่พัน
ผัวเมียจะแบ่งพอกันผัวเมียจะแบ่งพอกันผัวหัวล้านเมียกะขี้งกผัวหัวล้านเมียกะขี้งก งกงกงกยายนกละมางกแค่นอ พอพอพอนิทาหัวหน้าซื้อนก
อาหารการกิ ถนน มื้อใดก็บ่นปลาทู
มาของกินเพิ่นนั่นดู ทั้งหมูทั้งเป็ดทั้งไก่
ขี่รถ 10 คัน 20 คัน ลูกน้องบ่มีเกิบใส่
เขาว่ากับพี่อยู่ได้ เขาว่ากับพี่อยู่ได้ แต่กับใจข้อยกะสิอยู่ แต่กับใจข้อยกะสิอยู่ งก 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 ยายนกละมางกแท้นอ คอ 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 นินทาหัวหน้าซื่อนก งก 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 ยายนกละมางกแท้นอ คอ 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 นินทาหัวหน้าซื่อนก
งก